สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Meawpim นะคะ คลิปนี้นะคะเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งกันนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องสำอางบางอย่างนะคะ แล้วก็สกินแคร์บางอย่างของเหมียวเนี่ยคือแบบใกล้หมดแล้วนะทุกคนต้องถึงเวลาที่จะต้องไปซื้อแล้วนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเหมียวซื้อเครื่องสำอางน้อยมากนะคะ ทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับแบบสมัยก่อนนะคะ ก็คือแบบว่าซื้อเยอะมาก เราเชื่อว่าหลายคนเป็นนะก็คือแบบว่า ลิปสติกอะมีแบบเป็นร้อยแท่งอย่างเงี้ยก็มีนะคะ หรือว่าแบบสมัยก่อนอะเหมียวมีรองพื้นอย่างเงี้ยคือมีเป็นแบบว่า9ขวด10ขวดเลยนะเพราะแบบเรามีเยอะอะทุกคนแล้วมันใช้ไม่ทันอะแล้วทีนี้คือด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนด้วย แล้วมันก็เลยแบบเสื่อมสภาพไปเลยอะทุกคนอาจจะต้องเก็บให้ดีกว่าเดิมนะทุกคน หยุดซื้ออะไรก็หยุดได้แต่ว่าหยุดซื้อลิปสติกไม่ได้
Vlog the way.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ shopping center แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Kmart ก่อนนะคะ ถ้าใครมาที่ออสเตรเลียเนี่ย เวลาที่เราจะซื้อแบบของแต่งบ้านหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านอะไรต่างๆนะคะ ที่แบบราคาถูกเนี่ย คือแนะนำ Kmart เลยนะทุกคน เดี๋ยววันหลังเหมียวจะทำคลิปแยกนะคะ ก็คือเป็น vlog Kmart แบบเป็นวิดีโอ Kmart เลยเนาะที่ Kmart นะคะเขามีเครื่องสำอางยี่ห้อ e.l.f. ด้วยนะคะ แต่ shelf คือว่างมากทุกคนแบบไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้คือไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนะ แต่ว่าสีคือแบบ สีฉ่ำเวอร์มากทุกคนทองแบบที่แท้จริงถูกต้อง6เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราลองซื้อไปใช้ดูนะ มีแบบที่เป็น balm เนี่ยนะทุกคนแล้วสีคือแบบสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านขายยานะคะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยเหมียวอยู่ตรง shop ไม่ใช่สิ อยู่ตรง shelf ของ NYX นะคะ เรามาดูลิปสติก สีนี้คือสวยนะ เขาเป็นแบบเนื้อ oil อะทุกคน สีน้ำตาลประมาณนี้นะ ทุบไม่ทุบสรุปไม่ทุบนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบเนื้อของเขานะ สรุปคือที่ร้านขายยาไม่ได้อะไรเลยทุกคน คือแบบของหมดทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่ Mecca Cosmetics นะคะ ถ้าใครมาที่ออสเตรเลียเนี่ยคือจะเห็นนะ เพราะว่าเป็นแบบหนึ่งในร้านเครื่องสำอางที่ใหญ่นะคะในออสเตรเลียเนาะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆแบบ Ulta Beauty หรือว่า Sephora นะคะ ก็จะมีแบบว่า หลายแบรนด์มากๆนะคะ มาถึงแล้วก็ตรงมาตรงนี้ก่อนเลยนะ อันนี้คือเป็นรองพื้นที่แบบกำลังไวรัลอยู่ตอนนี้นะทุกคน อันนี้นะคะเราก็ได้มา2สีเดี๋ยวเราจะลอง ใช้ แบบว่าเทียบสีผิวก่อนเนาะ สี Coffee ก่อนนะคะ อันนี้ยังรู้สึกว่า light เกินไป What do you think? อันนี้สี Buff นะคะ โอเค เราคิดว่าสีนี้แหละทุกคน จะบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการลงทุนมากทุกคน คือแบบว่าไม่เสียดายที่ซื้อเลยนะ สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย ไม่มีของ แล้วก็ในออนไลน์คือ out of stock อะไรเอ่ย อันนี้นะคะก็คือเป็นลิปสติกที่ไวรัลในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ สีนี้ป้าที่เป็นสีฮิตอะ Haze 135อ๋อ ทุกคนจะบอกว่าสิ่งนี้นี่คือราคาก็ไม่ได้แบบถูกนะ แต่ว่าน้องอะสีสวยแล้วก็เนื้อดี แต่ว่าหมุนขึ้นได้และหมุนลงไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมาเปิดถุงนะคะ ที่เราได้ไปช้อปปิ้งกันมาเมื่อกี้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรมามากนะคะ ก็ไปซื้อแค่เฉพาะสิ่งที่เราต้องการที่จะใช้นะคะ แล้วก็ make list ไปอย่างดีด้วยนะ ถ้าไม่ make list ไปเนี่ยก็คือแบบซื้อแบบกระจายมากทุกคน อันดับแรกนะคะ เรามาเริ่มจาก Kmart ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเหมียวไปได้คุณคนนี้มานะคะ เป็นที่ใส่แบบจิวเวลรี่นะคะอันนี้เนี่ยราคาประมาณ 6 เหรียญนะคะ ก็เป็นแบบปูนที่แบบว่าผิวหยาบๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่แบบแหวนสร้อยนาฬิกาต่างๆ เอยอะไรเอ่ยนะคะ ความมินิมอลเอยใดนะคะ ชอบมาก อันที่2นะคะก็เป็นสำลีนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาแค่แบบ2เหรียญ50เองนะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นแผ่นใหญ่นะ อันนี้ก็แบบมันก็ไม่ได้แบบว่าดีมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ก็พอใช้ได้นะคะสำหรับราคาก็ ถือว่ารับได้นะคะ ไฮไลท์นะคะ ราคา6เหรียญ ตัวนี้คือแบบว่าเห็นหลายรอบแล้วนะทุกคน แต่ว่าแบบไม่เคยซื้อมาใช้สักทีนะคะ อันนี้เป็นสี Liquid Gold นะคะ จะว่าไปสีสวยมากทุกคน เดี๋ยวลองสวอตขำๆโอ้สีแบบดีมากทุกคน เนื้อแบบ ละเอียด นุ่มมาก คิดว่าน่าจะเอามาใช้ทาแทนอายแชโดว์ได้นะคะ แล้วก็มาปัดแบบไฮไลท์หรือว่าแบบปัดแบบเป็นไฮไลท์ตามตัวอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ ผ่านไปสำหรับ Kmart นะคะ แล้วก็เหมียวแวะเข้าไปที่ Drugstore แต่ว่าคือไม่ได้ซื้ออะไรจาก Drugstore เลยนะคะ ก็คือ plan ของวันนี้เนี่ยคือเราจะไปซื้อโฟมล้างหน้านะคะจาก Drugstore แต่ว่าเราไปได้ที่ Coles นะคะ อันที่เราใช้ทุกวันเนี่ยทุกคนมันหมดนะคะ เราก็เลยไปได้สิ่งนี้มานะคะ เป็นของ Neutrogena นะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะโอเคนะ เหมียวก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ และไปได้สครับตัวนี้มาทุกคนตัวนี้คือเหมียวใช้มาแบบเป็นเวลานานมาก แล้วก็ราคาดีแล้วก็ใช้ดีมากๆนะ คือแบบ love ต่อไปนะคะก็เป็นคิวของ Mecca นะคะ เราชอบความที่สติกเกอร์เป็นรูปปากของเขาเวลาแบบเขาให้ถุงลูกค้าแล้วเขาเอาสติกเกอร์ปิดอะคือแล้วมันเป็นแบบรูปปากสีแดงแบบน่ารักมากทุกคน เมื่อกี้ก็คือว่าเช็ค ใบเสร็จใช่ปะแล้วคือวีนแตกทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองอะไม่ยอมเช็คเองนะคะ อันนี้ที่ได้มาก็คือเราเห็นเขาอยู่ตรง section ที่แบบมันเขียนป้ายว่า 42 เหรียญใช่ปะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เข้าใจว่า เอ้ย ราคามัน 42 เหรียญเว้ย แต่ในใบเสร็จอะทุกคนมัน 83 เหรียญนะคะ ซึ่งแบบมัน double price เลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คให้ดีก่อนที่จะซื้อเองนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค สิ่งนี้นะคะคือ Clinique Skin School นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมียวไม่เคยใช้นะทุกคน แต่ว่าไปเห็นพอดีเราไปมองหาสิ่งที่แบบ ช่วยสำหรับแบบ anti aging อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทุกอย่างอ่ะมันราคาแพงมากทุกคนเราก็เลยไปได้แบบว่าตัวทดลองมาลองใช้ก่อนนะคะ ในเซตนะคะก็จะมีเป็นครีมทาหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ย 15 ml นะคะ มี eye cream 5 ml นะคะ แล้วก็เซรั่ม 10 ml นะคะ อายุ 30 แล้วเนาะ ก็เลยต้องแบบจริงจังกับสกินแคร์นิดนึงนะคะ ต่อไปเป็นสิ่งนี้นะคะ Elemis นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น cleansing balm ทุกคน กลิ่นหอมมาก กลิ่นดีมาก สดชื่น อันนี้เป็นขนาดทดลองนะคะ ก็คือเป็นขนาด 20 กรัมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมียวไม่เคยใช้เลยนะทุกคน ปกติเนี่ยเหมียวจะใช้เป็นตัวสีม่วงของ Clinique นะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยคือใช้ดีมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือใช้ดีแบบสุดๆ นู่นนี่นั่น เราก็ หลงแบบเป็นทาสการตลาดนะคะ เราก็เลยไปหามานะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองใช้กันดู ต่อไปเป็นเซตนี้นะคะ เป็นเซตที่แบบว่าใน TikTok ใน IG ต่างๆ คือแบบว่าไวรัลกันมากๆ ตัวนี้นะคะก็เป็นเซต Travel นะคะ ก็คือในเซตเนี่ยก็จะมีกระเป๋าที่แบบน่ารักนะ แล้วก็ครีมตัวนี้นะคะคือดังมากๆ แต่เหมียวก็ไม่เคยใช้นะ ก็มีสเปรย์นะคะเป็น Body Mist นะคะ และครีมอาบน้ำนะคะทุกคน จริงๆ เนี่ยเขามีหลายสีหลายกลิ่นนะคะ เพื่อนๆ ต้องลองแบบไปดมดูก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมียวก็รู้สึกว่ากลิ่นเขาแบบค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ มาสคาร่าของ Too Faced นะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียว Better Than Sex นะคะ อันนี้เนี่ยน้องเขาเป็นขนาดทดลองนะคะ ก็คือ 6 มิลลิลิตรนะคะ เป็น waterproof mascara ด้วยนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยคือเหมียวชอบเข้าไปสิงในรีวิวเครื่องสำอางแพงนะคะ ซึ่งเป็นแบบกลุ่มของ G บันที่อยู่ใน Facebook นะคะ แล้วมีคนไปรีวิวไว้นะคะว่าสีเขียวของคุณ Too Faced ตัวนี้เนี่ยคือแบบใช้ดีมากทุกคน เหมียวก็เลยแบบอยากจะลองใช้นะคะ แต่ว่าไม่อยากซื้อที่มันเป็น full size อะทุกคน เพราะว่าเคยซื้อของยี่ห้อหนึ่งมาแล้วแบบเป็นของแบบราคาแพงอะแล้วทีนี้ใช้แล้วไม่ชอบอะทุกคน รู้สึกเสียดายตังค์เพราะว่าเราซื้อมาค่อนข้างแพงนะคะ ก็ยังทนใช้ต่อไปนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราใช้คุณคนนี้ทุกคน ซึ่งแบบว่าราคาแบบถูกแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างโอเคนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะ เหมียวก็ไปได้เจ้าคุณคนนี้มานะคะ เป็นรองพื้นของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้เนี่ยทุกคนคือกำลังเป็นไวรัลในตอนนี้เลยนะคะ เหมียวก็เลยแบบต้องรีบไปหามาใช้ แล้วก็เดี๋ยวเหมียวจะทำคลิปนะคะ แยกต่างหากนะคะ เป็นคลิปรีวิวสำหรับคุณคนนี้ตัวเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้เหมียวทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ